บ้านใหม่น็อตชมพู่สร้างนาน ห้า ปี มีสิ่งนี้ในบ้านดูแปลกตามาก เรียกว่าเป็นหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวของซุปตาร์ตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยาฮาเกต กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ หลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมา ตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจสายฟ้าพายุที่กำลังอยู่ในวัยน่ารัก และเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศ และแน่นอนว่าสาวชมพู่นั้นสวยยืนหนึ่งในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัว ที่จะได้ว่าอินเทรนด์แถมยังทันสมัยสำหรับบ้านของสาวชมพู่ที่เป็นเรือนหอนั้น แต่เดิมเธอได้ใช้อยู่อาศัยหลังจากที่แต่งงานกับน็อตวิศรุต แต่แล้วได้มีการต่อเติมเรื่อยๆ จนใช้เวลายาวนานถึง ห้า ปี ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปเมื่อปีนี้เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และแน่นอนว่าบ้านหลังนี้ตกแต่งตามสไตล์ที่ทั้งชมพู่ชอบ นั่นคือแนวหวานๆและสไตล์ขรุๆแบบที่สามีชอบภายในบ้านได้รับการออกแบบและตกแต่งโดย The Living Stylist ชื่อดังคุณจิว ณรงค์ชัย จิราพานิชกุล เจ้าของวิลล่า วินอตโต ห้องรับแขกในส่วนของคุณน็อตนั้น เน้นความเรียบหรู จุดเด่นคือโซฟาสีน้ำเงินและสีขาวที่วางตั้งอยู่กลางห้องสีขาว ที่ถูกตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์โทนสีเข้มประดับด้วยโคมไฟแจกัน เป็นลายจีนสีขาวน้ำเงินที่ออกมาดูสวยอย่างลงตัว